โอเคสวัสดีครับทุกคนนะวันนี้ผมอีกครั้งนะครับเวิร์กมีครับวันนี้ผมจะมารีวิวโปรตัวใหม่ของ full version ของชายโปรดักนะว่าจะเป็นไงนะทุกคนนะครับอันนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะตอนนี้ผมเปิดโปรแกรมมาครับผมนะเป็นอย่างนี้นะทุกคนก็ใส่ key ที่เราได้มาไปเลยนะครับก็กด sign in ไปเลยนะครับ จากนั้นผมนี่ไงเป็นอย่างนี้เลยครับนี่นะอันนี้ก็บายพาสนะเพิ่มโหมดนะครับก็น่าจะรู้อยู่นะว่าคือไงก็เนาะมันคือบายพาสนั่นเองก็ใส่ไปนะว่าจะใช้โหมด1หรือโหมด2นะครับก็ วิธีการใช้บายพาสก็เป็นสามารถดูคลิป ก็สามารถมันก็ใช้ปกติทุกคนนะครับใครที่เคยซื้อโปรผมหรือว่าใช้บายพาสก็น่าจะรู้อยู่นะครับก็กดเลข1ไปนะครับก็กด enter ก่อนนะครับเกมเนาะมันจะเป็นการทะลุบายพาสนะครับ ต่อมานะผมนะเป็นฟังก์ชันของการถ่ายหน้าจอถ้าผมเปิดนะผมทุกคนจะไม่เห็นนี่นะปิดไปละ ที่เราไม่เห็นโปรนะครับ ต่อมาผมนะอมตะ การ stun นะผมก็เปิดไปเลยนะครับอันนี้หัวไวนะหันไวนะครับทุกคนอันนี้หยุดสิ่งหยุดทุกสิ่งครับอันนี้หัวแข็ง แล้วก็อันนี้ตั้งค่าได้เลยนะครับนี่เป็น set key เนาะครับอันนี้ถ้าเปิดอันนี้หยุดทุกสิ่งนะครับก็เป็นการกดค้างเพื่อใช้งานนะครับก็สามารถเซตปุ่มได้เนาะว่าใช้ปุ่มไลนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูทีละอย่างกันก่อนเนาะ <coughs> ต่อมานะผมนะอันนี้ว่าฟาร์มนะครับก็สามารถเซตตัวละครนะครับก็สมมติผมจะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมทุกคนแล้วก็กด save นะครับ save ตำแหน่งตัวละครนะครับจากนั้นก็เดินมาอีกปุ๊บ ตรงนี้นะครับแล้วก็กดเขา save ตัวละครใช่ป่ะแล้วก็กด warp แล้วก็กดคลิกแล้วก็เดินนะเห็นป่ะจะเป็นการ warp อย่างนี้เลยนะครับทุกคน เนาะส่วน save จากแผนที่นะคืออะไรนะครับผมแล้วก็สามารถเลือกจุดเป็นแผนที่นะครับแล้วก็ กดเปิดมาแล้วก็กดคำว่า save จากแผนที่นะครับแล้วกด warp ไปที่กดคลิกเดินนะครับก็จะตรง map อันนี้ตรง map ไปแล้วเราไม่ต้องตกใจนะว่าคือมันก็ตก map ปกตินะครับก็รอสักครู่นะมันจะเด้งขึ้นมาให้เรานะครับนี่เลยนะฮะ นี่ครับต่อมาครับผมมาดูฟังก์ชันของ อะไรนะ teleport to way นะครับก็คือ waypoint waypoint คืออะไรนะ waypoint คือจุด mark ครับแล้วก็สมมติผมจะ warp ไปยังจุดนั้นแล้วก็กด อันนี้ไม่จะเป็นการ warp แบบไม่ต้อง save นะกดคำว่า teleport ก็เดินครับก็รอ <coughs> ประมาณนี้เลยครับง่ายๆ ต่อมานะมาดูฟังก์ชันอื่นต่อไปนะครับฟังก์ชันต่อไปที่ผมจะรีวิวก็คือตัวนี้ครับอันนี้กดใช้ละบายพาส ปุ๊บนะครับ ต่อมาผมนะเราจะมาโอ้ย ไปที่โปรแกรมมันจะหายนะทุกคน พอเครื่องเสร็จไปก็เรียบร้อยแล้วฮะ แล้วก็ย้อนกลับไปเลยทีนี้มาดูของหมัดนะครับฟังก์ชันหมัดนะผมนะอันนี้หมัดเดียวตายนะก็รู้อยู่แล้วว่าหมัดเดียวตายเป็นไงนะหมัดลำได้ไม่ขึ้นนะครับอันนี้มันเป็นปุ่มแบบเซตเปิดได้นะครับเปิดลำข้างนอกถ้าผมให้ดูลำกันนะฮะแบบ ว่าเราไม่นี่นะ ให้กดเปิดกัน อันนี้ก็เหมือนจะเปิดไม่ได้นี่จะบั๊กนะครับอันนี้ไม่สามารถ set key เปิดได้นะก็ตั้งค่า อยากกด E เปิดเอาบั๊กอันนี้น่าจะเป็นที่ผมนะไม่ได้เป็นที่โปรแกรมนะครับผมเปิดแล้วใช่ปะอันนี้แล้วก็ เราจะปิดก็สามารถ set key ปิดเปิดได้นะทุกคนโดยที่ไม่ต้องพับโปรแกรมเนาะ <coughs> มาเจ็บคอว่ะมาผมจะไปลองให้ดูนะครับทางหน้าของโซนโนเนียนะทุกคนมา หมัดนะ อันนี้หมัดเดียวตายนะ เดี๋ยวไปปิดหมัดเดียวตายก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นภาพมาให้ดูหมัดลำนะครับว่าเป็นไงนะครับ เห็นปะ เฮ้ยลำเห็นไหม ลำไม่ลำก็ดูนะครับเฮ้ย ส่วนไม่ได้นะทุกคนนะครับต่อมาฟังก์ชันของทางด้านของมีดนะครับนี่มีนะฮะกดมานี่ก็เลยนี่อีโมปั๊มยานะผมก็คืออีโมปั๊มยาก็เวลาปั๊มยาก็อีไฟปั๊มยามันจะอีโมให้รับแทนเราไม่ได้นะครับอันนี้ก็เปิดเลยก็ได้นะครับผมนะฮะแทนที่จะตายนะครับอันนี้รู้อยู่ damage 1 M damage เนาะเพิ่ม damage นะครับอีโมไกลนะครับผมแล้วก็เปิดไว้นะครับอันนี้แบบว่าจะเปิดแบบเพื่อเอา ถ้าใครเล่นขอความเนียนนะสามารถเซต hotkey ไว้ปิดเปิดเป็นสวิตช์ได้เลยนะครับจะให้ดูเป็นท่าของมีดนะ อีโมปกตินะครับ นี่เห็นปะหลบไม่ได้นะทุกคน ตายครับ อีโมนะเมื่อกี้ โอเคประมาณนั้นนะเมื่อกี้ก็อีโมนะอีฝ่ายปั๊มยานะทุกคนก็ไป ค่าไม่ใช่ ก็ไปดูเอาเองครับกอคลิปจะดูได้นะครับสโลว์คลิปไปเลย ในไทยที่จะตายนะครับ เนี่ยเห็นปะที่จะตายนะครับ ผมไม่ได้เอายามานะ ที่จะตายครับต่อมาฟังก์ชันต่อไปครับผมนะขีดร้อยครับผมก็เปิดปิดขีดได้เลยนะครับไม่ลำไม้ถีบนะเราเปิดนะครับ เราจะเป็นการลำนะครับก็อีกฝ่ายเห็นเราเป็นการถีบนะครับถีบบ้างฟาดบ้างนะครับไม้สิงครับก็เปิดบูท AS นะก็เพิ่มระยะเนาะมาผมดูขีดร้อยแล้วว่าใช้ไงนะครับ คริร้อย นี่ฮะตายเห็นปะหมดเลยหมดเกลี้ยงครับ อันนี้ ก็ นี่เห็นปะมันก็ ดูไกลขึ้นนะทุกคนเห็นปะมันก็เพิ่มระยะครับพวกบูทเนาะ เดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ <coughs> เห็นปะไกลปะดูนะว่าไกลไม่ไกล อุ้ย ตายโอเคมาต่อมาให้ผมดูฟังก์ชันของนี่ครับเราตัว ไหนดี ไอตัวนี้นะไอนี่ครับนี่เห็นว่าหัวแข็งนะทุกคน เห็นปะแล้วก็ ให้ดูนะว่าหัวแข็งเป็นไงนะครับอันนี้แล้วก็เปิดเซตต้องเซตนะว่าใช้ปุ่มอะไรครับเราจะใช้เป็นปุ่ม ทางด้านของตัว ไอเนี้ยหัวแข็งเรากดเป็น Q แล้วกันนะครับ อันนี้หันไปเปิดก่อน นะครับอันนี้ หมัดหยุดนะครับหยุดทุกอย่างก็เราน่าจะกดเป็น G ก็ได้ครับแล้วแต่คนนะ อันนี้อมตะนะครับอันนี้เป็นการสตาร์ทผมจะเปิดเป็น F นะครับก็แล้วแต่คนครับตั้งปุ่มอะไรนะ ส่วนหันไปผมไม่ตั้งคีย์นะเพราะว่ามัน เปิดค้างได้มันไม่เป็นไรหรอกมา ก็คลิปนี้อาจจะรวบรัดหรือว่าถ้าไวไปขออภัยนะครับเพราะว่าผมจะเน้นความเร็วนะครับเขาเรียกว่าความ รายละเอียดมากกว่านะครับก็ไปใช้เองอะนะฮะเห็นปะได้ไปลดนะทุกคน ตาย
กากไอ้เหี้ยมีแต่พวกกาก
กากพ่อมึงไปย้อน
โวยที่นี่ก็เป่าเฮียเสี่ยว
เสี่ยวเฮียอะไรมึงเฮียบอยมิเทอร์ไปย้อน
บอยมิเทอร์พ่อมึงเฮียบ้า
พ่อมึงเฮียเบียวพ่อมึงกระจอกพ่อมึงเฮียใบเบื่อเฮียมึง
โวย FC เหรอเฮียโง่ FC เหรอไอ้สัตว์ FC เหรอเฮียโง่
เสี่ยวพ่อมึงไงกระจอกไอ้เฮียปันวีเฮียกระจอกเฮียบ๊อบเฮียฟอร์มบ็อกซิ่งไอ้เฮียเสี่ยว
ไอ้เฮีย FC เหรอไอ้ขยะเฮีย FC เหรอเฮียโง่ FC เหรอไอ้สัตว์
เสี่ยวเฮียเสี่ยวเฮียเสี่ยว
โวยฟาร์ม FC เฮียโง
ฟอร์มพ่อมึงไอ้เฮียปัญญาอ่อนเนี่ยก่ระจอกเฮียกระแดะมึงกระแดะคนละวะเฮียกระจอกเฮีย
เฮียบ้า มึงกระแดะเฮียโง่เฮียกระจอกคุยหมดคุยเฮียบ้า
ไอ้เฮียเสื้อยืดมึงก็โลโก้ฟรีนี่กระจอกไอ้เฮียปัญญาอ่อนในบันบีก็ประมาณนี้ทุกคนครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับก็อย่าลืมสั่งซื้อนะครับผมนะชาโปรดักต์นะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณครับทุกคน
คุยเฮีย
เฮ้ยก่อนไปนะทุกคนครับลืมบอกนะครับผมนะสำหรับใครที่กดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดคอมเมนต์ครับแล้วก็อย่าลืมเข้า Discord ใต้คลิปผมนะผมจะมีกิจกรรมนะผมแจกโปรตัวนี้ฟรีนะทุกคนนะฮะก็สามารถเข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมได้เนาะประมาณแจก5 key นะทุกคนครับก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบายกูไปจริงละไอ้โง่